สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พาทอดไข่ ง่ายๆเลยเนาะ ทอดไข่ ใส่พริกน้ำปลาต่อยลงไปแล้ว3 ลูก เอา5 ลูกพอ กิน2 คนกับลูก พาทอดไข่เมนูง่ายๆไม่รู้จะทำอะไร ว่าจะแกงส้มก็ยังไม่พร้อมทุกคน วันนี้ต้องทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยวบ่ายต้องไปทำงานอีกก็เลยไม่พร้อมทำอะไรที่นานๆ ทอดไข่กินแล้ว เนาะทุกคนนี่ตั้งกระทะไว้เลยจ้ะ รอให้กระทะร้อน เติมเครื่องก่อน น้ำปลา นี่จ้ะพี่น้องจ๋าพริกน้ำปลาทำไว้แล้ว นี่ดองไว้กับมะนาวน้ำปลากระเทียม ทอดไข่ใส่พริกน้ำปลา ใส่ลงไปเลย เครื่องครบแล้วอยู่ในถ้วยนี่แหละ นี่สัก2 ช้อน มีกระเทียมด้วย หอมๆอร่อย เผ็ดๆเปรี้ยวๆนี่จัดไปเลย ใส่พริกน้ำปลา ก็จะใส่ใบโหระพาด้วยทุกคน ล้างไว้แล้ว นี่ใบโหระพา นี่ใส่ลงไปเลย ก็จะหั่น มะเขือเทศใส่นิดนึง นี่จ้ะพี่น้องหั่นมะเขือเทศรวมไปอีก นี่ใส่ไปเลย เพราะว่าพริกน้ำปลาป้าเพนมันมีน้ำปลา มีผงชูรส มีมะนาว อะไรเรียบร้อยแล้วไม่เติมแล้วทุกคน อย่างนี้อร่อยเลย ก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆเผ็ดๆ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันเลย ยังไม่ได้คนเลย นี่ออมเล็ต ทอดไข่พริกน้ำปลาใส่ใบโหระพา ใส่มะเขือเทศ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง หยอดดูแล้วน้ำมันร้อนแล้ว เอาไข่หยอดลงไปหน่อย ตีให้แตกหน่อย ใส่พริกน้ำปลาตั้ง2ช้อน มันเค็มเปล่าก็ไม่รู้ ลูกบอกไม่เอาเค็มนะแม่ นี่จะทุกคนดูกระทะดีกว่า ยังไม่ร้อนดีเลย สวยๆเลย สวยไหมพี่น้อง ไม่เอาอย่างฟูนะ จะให้มันแบบ อย่างนี้พ่อเปิดไฟนิดเดียว ถ้าเกิดเปิดไฟเยอะมันฟูเยอะ ก็จะไม่อร่อย ชอบให้มันด้านๆหน่อยๆ ก็จะสวย รอให้นิ่มก่อน ยังนิ่มอยู่เลย ถ้ากลับคงจะเละนะเนี่ย ให้มันแห้งๆก่อน อากาศมันวันนี้ไม่มีแดดเลยทุกคน วันนี้พาชมไข่ทอด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ป้าเพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปไข่กับไข่ทอดจ้ะ เมนูบ้านๆของเราง่ายๆ หิวก็กินเลย ไม่ต้องอะไรยุ่งยากเลย ตรงนี้ไหม้นิดนึงตรงกลาง ตรงนี้ยังไม่เหลือง เป็นไข่คน รอให้มะเขือเทศนิ่มนิดนึง โอเคนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า นี่วันนี้ป้าเพนพาทอดไข่เฉยๆจ้า เมนูง่ายๆ Thank you very much my friend everybody. See you again. Bye bye. และค่ะและค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ